คิมเบอร์ลี่อวดบ้านพักที่เขาใหญ่ ติดธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่นมาก เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงที่ทำเอาแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศก็คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอร์ลี่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงละครคู่กันแล้วก็ตาม แต่เมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยความฟินความน่ารักก็จะถูกถ่ายทอดจน เอฟ ซี นี่ปลื้มกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของหมากคิมทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพวิวของบ้านที่เขาใหญ่อีกครั้ง ซึ่งแฟนคลับต่างก็เข้าไปชื่นชมในความเป็นธรรมชาติ บริเวณรอบๆบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้แถมยังมีน้องวัว เดินอวดโฉมให้ได้เห็นแบบใกล้ๆอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติที่ลงตัวแบบสุดๆไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าบรรยากาศสดชื่นร่มรื่นจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ